โอ้โหแดงมาก แตงโมปลอดสารกินได้ยันเปลือก
โอ้โหแดงมากจะ มันจะปวด
<laughs> แตงโมปลอดสารของใครลูก
ขอบเด่นต้น
ไม่ใช่ใครปลูก
แม่
ไม่ใช่ แตงโมปลอดสารของตาบุ้ง
ของตาบุ้ง
ไหนกินโชว์หน่อยหากินไม่ได้แล้วนะแตงโมปลอดสารเนี่ย หากินยากนะ แดงมากหวาน
เยี่ยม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 
อ่ะลูกแน่บ่หัวข้างแน่บ่
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมแบบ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 เยี่ยม
โอ้โห
โอ้
อ่ะกิน เป็นไงครับ เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากหวานไหม
หวาน
หวาน ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ตาบุ้ง
ตาบุ้ง
ยายบุ้ง
ยายบุ้ง
พี่ผักบุ้ง
พี่ผักบุ้ง
พี่พริกหวาน
พี่พริกหวาน
โอเค <laughs> ที่ให้แตงโมแพลงก์ตอนมากินครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แตงโมหวานมากเลยครับ อ่ะ บอกมาขอบคุณครับ โอ้ เอากิน โอ้ เอากินยังไงกินยังไง โอ้ โอ้ เปลือกล้างเรียบร้อยครับแต่ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแตงโมปลอดสาร <laughs> กินได้ยันเปลือก <laughs> กินเนื้อมันหนูอย่าไปกินเปลือกมัน โอ้ยเต้าหู้นี้ เต้าหู้อยากกินน้ำ อ๋อโอ้จิ้มกินเอง บ่ให้แม่เฮ็ดให้เลย โอ้ ยัมมี่ยัมมี่ กินเมดหนีบ่ กินเมดอยู่บ่หน่วยหนึ่งนี่ ค่ายได้ของน้ำเด้อ หนูจะค่ายใส่พื้นค่ายกล้องไว้ เนี่ยค่ายใส่นี่ไว้ให้มัน แซ่บบ่ เป็นยังไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อร่อย เฮ็ดหน้าฟินเบิ่งหน้าฟินเบิ่ง เฮ็ดหน้าอร่อยเบิ่งหน้าอร่อยทำไมหน้าอร่อย โอ้โหนี่บ่หน้าแซ่บ <laughs> เอออันไหนออกน้ำเอากล้องไว้เอากล้องไว้โอเค
อันนี้ข้นปั่น
ค่ะ ตากินดีๆ